สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะแนะนำตัวปากกา All in One ยี่ห้อนี้นะครับ คือยี่ห้อ Rotring ครับ Rotring หรือภาษาคนไทยเรียกว่า Rotting นะครับ ถ้าเป็นภาษาเยอรมนีเขาจะบอกว่า Rotring Rotring นะครับ Rotring นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเยอรมนีนะครับ แต่ว่าด้ามนี้ผลิตที่ Made in Japan นะครับ โอเค ตัว Rotring นะครับ ตัวนี้เป็น Rotring 3 in 1 3 in 1 หมายความว่าอะไรความว่ามีปากกาสีดำมีสีน้ำสีแดงนะครับ แล้วก็ดินสอกดเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ วิธีใช้งานนะครับก็คือหมุนไปที่ตัวนี้ยกหัวขึ้นมาด้านบนครับ แล้วก็กดด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นหมึกดำแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วถ้าจะออกทำไงกดข้างบนนี้ปุ๊บมันจะเด้งออก สีแดงอ่ะหมุนไปที่สีแดงยกสีแดงขึ้น แล้วก็กดปุ่มลงไป มันก็กลายเป็นสีแดงแล้วแล้วดินสอกดทำไงอ่ะเราก็หมุนไปยกขึ้นอีกทีหนึ่งกดเด้งออกก่อนนะครับ แล้วก็ยก 0.5 ขึ้นก็คือหันหน้า 0.5 ขึ้นมาที่ตัวเราครับ เราก็กด คราวนี้กลายเป็นดินสอกดแล้วเห็นไหมครับนี่ชัดเจนไหมดินสอกดละกลายเป็นดินสอกดละคราวนี้เราต้องการเปลี่ยนไส้ดินสอเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยสามแท่งเปลี่ยนยังไงวะสามแท่งวิธีเปลี่ยนนะครับง่ายมากก็ไปซื้อหมุนมาครับหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อนครับแล้วก็บอกร้านค้าว่าต้องการไส้ดินสอ Rotring Sticky 3 in 1 จะมีสีอะไรบ้างก็จะมีสีแดงนะครับนี่ผมถอดสีแดงให้ดูวิธีการถอดก็คือแบบนี้ครับนี่คือไส้หมึกของ Rotring นะครับ ตัวนี้ส่วนมากก็ made in เยอรมนีนะครับผมบอกส่วนมากแล้วผมใช้คำว่าส่วนมากนะบางอันก็ made in Japan นะครับไส้ นะครับตัวนี้เป็น สีดำนะสีดำนะครับตัวนี้เป็นสีดำชัดเจนมองเห็นไหมครับ มันมองไม่เห็นจริงเนาะขอโทษจริงขอโทษซูมใหม่ซูมใหม่ ตัวมันเล็กอ่ะซูมใหม่ทีนึง เพื่อตัวมันเล็กอะมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะขอโทษจริงว่ามันประมาณแบบนี้นะ ตัวมันเล็กจริงผมต้องมองจ้องเลยครับนี่คือ Rotring นะครับมีโลโก้ Rotring อยู่นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับใส่เข้าไปเสียบปุ๊บ แล้วเราก็หมุนข้อปากกานี้ครอบกลับคืนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ test ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับต้อง test เสมอนะครับ นี่หมุนไปที่หัวยกหัวสีแดงขึ้นแล้วกดสีแดงขึ้นเดี๋ยวดูสีแดงมาไหมแบบนี้มาครับเห็นไหมครับว่า Rotring เนี่ยครับ เวลาเขาขึ้นมาหัวเขาจะเขียนว่าสีแดงด้วย กันเตือนนะครับเป็นยี่ห้อเดียวที่ผมเจอนะครับส่วนมากจะไม่มีเขียนว่าหัวแดงครับ แดงก็คือแดงไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือมันจะมีเตือนบอกเฮ้ยด้ามนี้หยิบด้ามแดงขึ้นมานะ ส่วนสีดำแล้วทำไงหมุนไปที่สีดำ นี่กดเห็นไหมด้านบนเขามีสัญลักษณ์สีดำเอา แต่ส่วนที่สองกดไม่ต้องหมุนไม่ต้องมีนะครับเพราะว่า มันเป็นหัวพิเศษอยู่แล้วนี่กดได้เลยนะครับก็ทางนี้ส่วน วิธีเติมไส้ก็ยกปากกายกดินสอกดขึ้นมานะครับก็เติมเหมือนเดิมเหมือน Rotring ธรรมดานะครับตัวนี้ของมีจำกัดนะครับเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่าเป็นของหายากมากเลยนะครับ หายากแทนมาพร้อมกับอะไรมาพร้อมกับนี่กล่องนี้ กล่องครับนี่ โอ้ขอโทษ อันนี้ made in ไต้หวัน ขอโทษจริงครับ นึกว่า made in Japan เหมือนกับพวก Rotring นี้ อ่านผิดนะครับย้ำย้ำย้ำ Rotring Sticky 3 in 1 made in ไต้หวันไต้หวันนะครับไต้หวันนะครับ Japan ไม่ใช่นะครับ ขอโทษขอแก้ความผิดนะครับ Japan ไม่เป็น made in ไต้หวันนะครับ ผมคิดว่าเหมือนกันเมื่อกี้ผมลืมดูไปขอโทษจริงๆ มันจะมีใบรับประกันมาด้วยนะครับ อย่าลืมถามใบรับประกันมานะแล้วก็มาพร้อมกล่องแบบนี้ครับ packaging สวยมากนะครับ เป็นแบบเป็นสไตล์ของตัว Rotring นะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยจะเป็นกล่องสามเหลี่ยมนะครับ นี่กล่องสามเหลี่ยมของตัว Sticky นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องสามเหลี่ยมของรุ่นอื่นครับ ที่เป็นรุ่นท็อปก็จะเป็นรุ่นเนี่ยจะมาเนี่ยเหมือนกันรุ่น Rapid Pro เนี่ยท็อปสุดของ Rotring Line ดินสอเขียนแบบคือ Rapid Pro ครับนี่คือท็อปสุดนะครับ แล้วก็ 800 พัทนะครับ แล้วก็จะมี 600 600 แล้วก็ 500 กับ 300 หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ผมหยิบมาเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วอีกคลิปหนึ่งลองไปเปิดดูนะครับ คลิปที่ก่อนหน้านี้ครับ ก็คือ การรีวิวว่าเฮ้ยปากกาตัวนี้มันต่างอะไรกันต่างน้ำหนักต่างไซส์ต่างอะไรกันนะครับ ตัวนี้หายากมากเลยนะครับ เพราะของเมืองไทยนี่ ตอนนี้ผมเรียกว่าเป็นของหายากแล้วก็มีจำกัดนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเข้าใหม่คงจะยากแล้วครับ ก็คือของที่เรามีสต็อกเก่าแล้ว ก็มาเชียร์กันนะ เพราะว่ามันเป็นของที่หายากจริงนะครับ ถ้าใครอยากสะสมนะ ผมแนะให้รีบสะสมไว้นะครับ เพราะว่าจะหมดแล้วนะครับ จริงๆครับนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กดแชร์ได้นะครับ เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับ Rotring เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ใต้โพสต์นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ